มีพี่ๆถามกันเข้ามาเยอะนะคะว่าเด็กๆใช้ทรายอะไร ซึ่งก็ต้องบอกตามตรงนะคะว่าก่อนหน้านี้แม่จ๋าก็ใช้ทรายอยู่หลายประเภท แต่ละประเภทก็มีข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกัน แล้วทีนี้แม่จ๋าจะเลือกใช้ทรายอะไร ก็ต้องมาดูกันที่ปัญหาแล้วล่ะค่ะ ปัญหาแรกคือเด็กชายซังซังนี่แหละ
อ๋อแม่จ๋าผมเป็นตัวปัญหาเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ครับ แต่ก็ใกล้เคียง
ผมก็แค่ชอบนอนคุกกระบะทรายมันมีกลิ่นของตัวเองอะหอมมากเลยอะถึงแม้ว่ามันจะเป็นกลิ่นหอมตุ่ๆก็ตาม
แบบนั้นไม่เรียกว่าหอมไหมลูก ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือทรายเนี่ยชอบติดอุ้งเท้าของพี่แซงแล้วก็ติดลองกองของซังซังด้วย
ผมเรียกว่าไข่ชุบแป้งทอด
อีกอย่างหนึ่งก็คือแม่จ๋าเนี่ยแพ้ฝุ่นหนักมากเลยค่ะ สังเกตดูนะคะว่าที่ไหนมีกระบะทรายที่นั่นมีเครื่องฟอกอากาศค่ะ ยิ่งตอนเป็นเด็กซังซังเนี่ยชอบแอบเข้าไปนอนในกระบะทรายบ่อยๆ แม่จ๋าก็เลยจะต้องเลือกทรายที่ไม่มีโคลน ไม่มีฝุ่น ลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ และปลอดภัยต่อสุขภาพของซังซังค่ะ CatsBest จึงเป็นทรายที่ตอบโจทย์ทุกปัญหาของแม่จ๋ามากที่สุดค่ะ ทั้งช่วยขจัดกลิ่นไม่มีฝุ่นไม่มีโคลน ไม่ต้องกังวลเรื่องทรายติดเท้าติดลองกองอีกต่อไปค่ะ แถมตอนที่เด็กๆขับถ่ายเนี่ยทรายก็จับตัวกันเป็นก้อนได้ดี และที่แม่จ๋าชอบมากที่สุดนะคะ นอกจากที่เขาจะน้ำหนักเบาแล้ว เขายังสามารถย่อยสลายได้อีกด้วย จะทิ้งรวมกับขยะภายในบ้าน หรือจะทิ้งลงในชักโครกก็สามารถย่อยสลายได้ค่ะ
แล้วถึงแม้ซังซังจะเป็นแมวขนสั้นนะแต่ซังซังก็ชอบใช้สูตรแมวขนยาวถุงสีม่วง เพราะว่าใช้แล้วสะอาดไม่ติดขนซังซังใช้จริงนะว่าไม่จ๋าซื้อมาเป็นกระสอบเลยดิ